สวัสดีครับ ผมบูครับ ที่ปรึกษาการขาย Toyota ที พี เอ็น สาขากาญจนาภิเษกครับ วันนี้เราพามาชมเป็น Revo จี อาร์ โฟร์ Wheel นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถมีออปชันอะไรบ้างนะครับ ที่ถูกตกแต่งมาเป็นพิเศษนะครับ ก่อนที่จะพาไปพบกับออปชันต่างๆของรถนะครับ เรามารู้จักกับค่าตัวของรถคันนี้ก่อนนะครับ อยู่ที่ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ยังไม่รวมสีพิเศษนะครับ ส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับ เป็นรหัส หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี นะครับ ขนาด สองจุดแปด ลิตรนะครับ สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ เฉพาะรุ่น จี อาร์ Sport ด้านข้างตกแต่งดุดันด้วยโป่งทั้ง สี่ ล้อ มากับล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว พร้อมยาง บี เอฟ All Terrain และเบรก จี อาร์ สีแดง มากับช่วงล่างแบบใหม่ระบบโมโนทูบ โลโก้ดำ มือเปิดดำ พร้อมกล้องถอย มากับแม็กไลเนอร์แบบไร้ขอบ พร้อมที่ผ่อนแรงยกขณะยกฝากระโปรงท้าย กล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน มือเปิดประตูสีดำตัดกับตัวรถ มาชมภายใน Revo กัน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมโลโก้ จี อาร์ จอ เอ็ม ไอ ดี ขนาด สี่จุดสอง นิ้ว กระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติ แป้นเหยียบคันเร่งและเบรกถูกตกแต่งสวยงาม คอนโซลตกแต่งด้วยวัสดุคาร์บอน พร้อมจอวิทยุใหม่ขนาด สิบสองจุดสองห้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แอร์ดิจิตอลแยกอิสระ สอง โซน เกียร์ โฟร์ Wheel พร้อมดิฟล็อกเฟืองท้าย และแป้นชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบไร้สาย เกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีด พร้อมระบบ Paddle Shift หลังพวงมาลัย เบาะหนังสังเคราะห์แบบเจาะรู พร้อมโลโก้ จี อาร์ Sport ห้องโดยสารด้านหลังกว้าง พร้อมมือจับช่วยโหนขึ้นลงได้ ช่องแอร์ตอนหลัง สอง ช่อง พร้อม ยู เอส บี Type C สอง ช่อง พักแข็งตอนหลัง พร้อมที่วางแก้ว สอง ช่อง และทั้งหมดนี้มาพร้อมกับดอกเบี้ยต่ำ หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หรือผ่อนได้นานสุด เก้าสิบหก เดือน หากลูกค้าท่านใดสนใจ Revo Gr Sport สี่คูณสี่ สามารถติดต่อได้ทาง Carzone TH ขอบคุณครับ